Life hack Life ฉายาบอมแมนนี่ครับก็ประมาณนี้แหละ ท่านผู้ชมรู้จัก life hack หรือเปล่านะครับ life hack ก็ประมาณว่าทำทุกอย่างให้ชีวิตดีขึ้น หรือว่าสะดวกสบายมากขึ้นนะครับแต่ถ้าว่า อยู่ดีๆก็มีน้องส่งอันนี้มาให้ผมนะครับ บอกว่าพี่ life hack แต่ห้ามหัวร้อนกับ 19 วิธีโง่ๆที่เราสมควรจะได้รับ ทำไมอ่ะ life hack มันต้องทำให้สบายขึ้นสิ ทำไมต้องหัวร้อนด้วยเนี่ยครับ โอเค ผมจะไม่หัวร้อนนะครับ มันจะเป็นยังไง ไป
It's finally summer.
ทำไม เสียงเหมือนการ์ตูนดิสนีย์วะ โอเค ถึงหน้าร้อนแล้ว อือหือเนี่ยหน้าร้อนมีต้นไม้
Huh? Huh? Achoo!
อ้าว จาม พูดถึงจามนะครับ ผมคิดถึงโฆษณานี้ เอาซะกระจุยกระจาย โอเค มีดอกไม้ต้นไม้ผึ้ง
Oh no, my allergy has returned along with the beautiful weather. But I know what to do.
โอเคนะ ครับ
A mini nose mask is my solution.
อากาศ ไม่ จามเพราะอากาศไม่ดี แต่มีทางแก้โดยใช้แมส ซึ่งปิดแค่จมูก
Are you allergic to anything? A mini mask and your life is beautiful again.
Wait a second แป๊บหนึ่ง แมสอยู่ตลาดนะครับ แค่นี้ก็พอเปล่า ว่าแต่ไปหาแมสแบบนี้มาจากไหนอ่ะไออันเล็กๆไว้แปะแค่จมูกเนี่ย โจ้
Wow!
อือ หือ
I have to take a picture of that flower.
อ๋อเจอดอกไม้อ่ะ
Ah, the photos will be amazing.
โอเคต้องถ่ายรูป โอเคแล้วยังไง
Oh man, I stained my favorite jeans.
อ๋ อโอ้ กาง เกงยีนเราเปื้อนนะครับทำยังไง เอาสบู่มา ขัดออก
What should I do?
เอาน้ำมาล้าง เอาแปรงมาขัด
I have an idea.
เราจะทำยังไงดี โอเคมีความคิดแล้ว
Real men don't give up so easily.
ผู้ชายลูกผู้ชายต้องว่า โอเคผมเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องบอกว่าพี่ห้ามหัวร้อน น้องแกล้งพี่ โอเค
Done! Now my jeans are as good as new.
มึงมีคราบใช่ไหมกูตัดออก ถ้าเกงในผมแบบว่ามีคราบเนี่ยผมต้องตัดออกใช่ไหม แล้วก็เหลือแบบว่าให้ช้างน้อยมันห้อยออกมาอะไรแบบนี้ โอเค กูเก็ตแล้วว่าทำไมห้ามหัวร้อน แต่เดี๋ยว ความจริงเราก็หาซื้อยีนแบบนี้ได้นะ ไอ้ที่มันขาดขาดลุยๆเนี่ย ตามท้องตลาด
Almost.
อือฮึ
It's time to apply body lotion.
โอเค ทาโลชั่น
My poor hands.
แต่มือไม่ถึงเหลือไมพัวแฮน แล้วทำไง
I know what to do.
ยินดีด้วย คุณใช้ห้ามหัวร้อน ห้ามหัวร้อน มีหลายคนว่าผมดัดเสียงนะครับ โอเค อันนี้จะดัดให้ฟัง ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังใช้โลชั่นไปประมาณ 3 ขวด เพื่อที่จะเทให้มันเต็มถาดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณทำไปเพื่ออะไร อย่าบอกว่าจะเอามาอาบนะ ห้ามหัวร้อน ห้ามหัวร้อนแป๊บนึง
Just apply the lotion with a roll.
นี่คุณจะทาโลชั่นหรือว่าคุณจะทาสีบ้านครับ เหี้ยจริงด้วย
I can even get to my back. Girls, this life hack works.
ผมว่าความคิดแรกผมถูกแล้วนะครับ ถ้าจะทาแบบนี้มึงอาบเถอะ จริง
It's lunchtime. I have a pan.
โอเค ได้เวลา
I have pasta. I need to get some water.
โอเค จะต้มพาสต้า จะ
Great!
ต้องการ น้ำนะครับ
I'll use this strange thing.
โอเค แต่มีตะแกรงที่มัน ใส่ น้ำไม่ได้
Why does it have these holes? Oh, I got an idea.
โอเค รู้แล้วว่าเขาจะทำอะไร เขาจะเอาเทปใส่นะครับ แต่ทำไม เนี่ย โถแก้วนะครับ เอาไปใส่น้ำสิ อันนี้เอาเทปมา โอ้ เอาเทปมาแปะนะครับ โอเค
It works!
มันก็ยังรั่วอยู่อ่ะ ห้ามหัวร้อน ทางที่ดีนะครับ เราเอาไอ้โถแก้วเนี่ย หม้อแก้วนี่นะครับ ไปรองน้ำนะครับ ก็จบแล้ว
Yes, I'm a super inventor.
เยี่ยม super inventor
Oh no! I just wasted 3 hours on this makeup.
ใครแต่งหน้าแล้วเข้าไปอาบน้ำวะ นี่ไง <laughs> แต่งหน้า3 ชั่วโมงนะครับ เข้าไปอาบน้ำ
I go on a date like this.
โอเค ไม่อยากไปเดทแบบ นี้
This time I know how to save it.
โอ เค
White caps protect my makeup from the water.
ที่กั้นของซองทิชชู่เปียกนะครับ แปะแปะ มันไม่ช่วย ห้ามหัวร้อน ผมว่ามันไม่ช่วยเลยนะครับยังไงน้ำมันก็ไหลลงเข้าไปอยู่ดีไหลทางจมูกไหลเข้าปาก แล้ว เมคอัพนี่มันทางหน้าไม่ใช่เหรอ
Well, it's all right. Cool.
มันก็ล้างแป้งล้างเครื่องสำอางออกหมดอยู่ดีนี่หว่าก็ อ่ะ ถ้ากันได้จริงๆนะก็กันแค่ตากับปาก เอ้ยห้ามหัวร้อน
Strategy.
โอเคคุยโทรศัพท์
Oh, not again.
โทรศัพท์ร่วง
Wait a minute. There's something I need to do.
โอเคโทรศัพท์ร่วงทำไงนะครับ นี่ไง ใส่หูฟัง ต้องใส่หูฟัง แต่ผมเดาออกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เชื่อผมไหม นั่นไงกูว่าแล้ว
Well, that's better. Adhesive tape. And the problem is solved. Hey! Yes, I'm here.
หูฟังเถอะเชื่อกู หูฟัง อ่าฮะ
What shoes should I wear?
จะใส่รองเท้าคู่ไหนดี
No, not these.
ไม่เข้า
Also no. Maybe these white ones?
แล้วก็ ไม่เอา ไม่เอา
No. Oh, these flip-flops
แวนคู่ 2,000 โนนะครับรองเท้าแบบเท่ๆคู่ละหลายร้อยโน รองเท้าผ้าใบแบบเทพๆคู่ละเป็นพันโน กูเลือกช้างดาว
Are just what I need. They will be the perfect final touch to my outfit.
ใส่ช้างดาวต้องทำไมต้องใส่ถุงเท้า
Come on. I have
มันก็ใส่ได้ลดย่นถุงเท้าลงมาหน่อยนึงให้มันหลวมๆแล้วก็ สวบช้างดาวลงไปก็ได้
a cool idea. I think that's stylish.
ยินดีด้วยนะครับ คุณกำลังทำลายถุงเท้ามูลค่า29 บาทไปนะครับ ห้ามหัวร้อนนะครับ
Yeah, there are so many beautiful things in the world. Aww.
เป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนเคยเจอนะครับแล้วมันโคตรเจ็บ ไอ้นิ้วตีนตามกับโต๊ะเนี่ยขาโต๊ะ
Except for the furniture legs. I have to protect my toes.
โอเคต้องป้องกันนิ้วตีน
And here is my super life hack.
โอ้ แต่นิ้วมันยังลอดออกมาอยู่นะ ถ้าเตะก็โดนอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
It remains only to fix the paper and tape.
โอเค ห้ามลืมนะครับ โอ้โห ต้องแปะเทป
That's all. My protection is ready. I'll test if it's strong.
ก็เอาด้านข้างเตะ ทำไมไม่แบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยก็เจ็บเหมือนเดิม ไม่ช่วยอะไรเลย ห้ามหัวร้อน <sighs> คูดาว คูดาว
My back is itching.
คันหลัง
Oh, I can't reach it.
เกาไม่ถึง
What should I do?
ทำยังไง
I know. I'll just bond a toothbrush and a comb.
แล้วอย่าลืม ใช่ เทป แล้วก็จะเอาฝั่งแปรงเกา
Yes, that's much more comfortable.
เอา เอ้ย ยังดีที่เอาฝั่งหวี
So good.
เอาฝั่งหวีเกา
It's time to get some fresh air.
โอเค ต้องออกไปข้างนอกนะ ไปหาอากาศบริสุทธิ์
Oh no! The bottle is too big.
อย่าตัดกระเป๋านะ ขอร้อง อย่าตัดกระเป๋า แค่น้ำมันขวดใหญ่เฉยๆ
I'm a super inventor.
อ่าฮะ
Since I have no small bottle, I will make it out of a large one.
โอเค ผมรู้ละ มันไม่ตัดกระเป๋า เขาจะตัดขวด
Cut off part of the bottle.
โอ้ แล้ว อย่าลืม
Don't forget about the main element, the adhesive tape.
นั่น นายเพิ่งจะเทน้ำขวดละ 25 บาท ลงไปในเซียงแบบฟรีๆนะครับ แล้วนายก็ตัดขวดออกทำขวดให้เล็ก แล้วก็เอาเทปพันนะครับ ผมขอเสนอนะครับ นายออกจากบ้านไปเลยไม่ต้องเอาน้ำไป นายไปเซเว่น ซื้อขวดแค่นี้ก็พอ เชื่อผมแบบนี้ไง เชื่อไหมข้างๆคลิปที่ผมเรียกอยู่ เป็นคลิปของซันนี่โอเค น้ำ5 บาท ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่แปลกนะครับ น้ำก๊อกบ้านเขากินได้ ใส่ได้แล้ว เยี่ยม
Now the
อือหือ
What is that awful smell?
โอเค ได้กลิ่นแปลกๆ
Maybe onion will help?
โอเคห้ามหัวร้อนนะครับ คือแบบว่ามันอาจจะทำให้กลิ่นแย่ลงมากกว่าเดิมก็ได้ ใครที่ไหนเขาเอาหัวหอมมาทาลักกะแลนะครับ กบเพื่อกบกลิ่นตัวเองแต่ได้กลิ่นหัวหอมแต่หอมหัวใหญ่นี่กลิ่นมันก็ ทุเรศทุรังเหมือนกันนะครับ
Ew! Well, that will do.
แล้วคุณก็เอาไปทำอาหารต่อนะครับ ไม่นะ ไม่ไหวแล้วว่ะ ความจริงมันมีต่ออีกเยอะอยู่นะครับแต่ ผมไม่ไหวว่ะ โอเคผมแพ้น้อง ผมหัวร้อนละผมไม่ไหวละ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเจ ฉายาบอมแมน คน YouTube ที่ชอบเอาเมาส์มีแสงใส่หัว